วันนี้ผมกับน้องสายตรวจ ได้ช่วยเหลือน้องเพชร วัดทองประดิษฐ์
แก้ปัญหาในการเอาข้าวไว้ก่อน
ซึ่งเดินทางมา ติดตาม
พี่เอาข้าวไว้ก่อน
คดีจราจร
เอาข้าวไปหุง ซื้อไข่อย่างเดียว
ผมได้อธิบาย
เดี๋ยวแวะซื้อไข่ให้เขา
รูปแบบการดำเนินคดีระยะเวลาในการดำเนินคดีให้น้องเพชรเข้าใจ
เอาไข่อย่างเดียวไข่แผงนั้นเลยนะ ไข่ได้กินได้มาม่าน้ำตาล
ทราบว่าน้องเพชร
ไข่กระป๋องนะ
ยังไม่ได้ทานข้าวมาหลายวัน
แวะซื้อไปให้นะ
เนื่องจากไม่มีรถจักรยานยนต์
แวะซื้อไข่ปลา นี่นะพี่ให้นะ
ผมจึงได้ช่วยเหลือ
ไม่ต้อง
ไปในบางส่วน
วันอังคาร
และ
มาไหม
นำน้องเพชร
วันอังคารมาต้องวันอังคารมานะวันอังคารมา
กลับบ้าน
ได้เดี๋ยว ไข่ได้
เมื่อมาถึงบ้านก็ทราบว่าน้องเพชร อาศัยอยู่คนเดียว บันไดก็ผุพัง ขึ้นลำบากมาก ชีวิตรถคนเราก็แค่นี้แหละครับ ช่วยเหลือกันไป